เฮ้อ สัตว์หางก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักที ทำยังไงดีครับ
เฮ้ยวันไดนายไม่มีหมดสัตว์หางกันเหรอวะ รู้เปล่าเราอ่ะมีร้านแนะนำมาให้นายนะเว้ยเพื่อน เจ พี เค
โอ้ อะไรกันนี่ ร้านอะไรหรอ
ร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลเหมา rank ต่างๆมากมายด้วยแหละมีโจโจ้บ็อกแล้วก็รับกด gem ใน All Star Tower Defense ด้วยแหละนะวันได้
โอ้ อะไรกันนี่ มันสุดยอดไปเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน เอ็น ทู โฟร์ Shop ไปกัน เจ พี เค
ได้เลย
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้นี่ All Star นี่แจกหนักแจกจริงจริงๆครับสำหรับโค้ดนะครับผมนะก็วันนี้มีมาใหม่อีกโค้ดหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือโค้ดเอ่อฉลองอันนี้ผมคนกดไลค์สองสองแสนสี่หมื่นคนนะครับผมนะก็ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะครับผมผมจะเอาโค้ดที่มันเอ่อโค้ดเก่าก็ที่ยังใช้ได้เนี่ยผมก็จะเอามาใส่ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะรวมถึงคลิปเอ่อที่ผมทำคลิปลงไปแจกเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผมนะผมก็จะเอามาใส่ในนี้ด้วยก็รวมกันได้ประมาณหูยเยอะนะแต่ผมผมต้องไปคำนวณอีกทีนึงอ่ะนะครับผมนะคือเยอะเยอะจริงครับผมนะเพราะว่าโค้ดเก่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันได้เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าโอ้โหรวมๆนี่ก็เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะนะครับผมนะเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับผมก็เอาไปใส่กันได้ผมก็ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมนะก็วันนี้ก็มาไม่เยอะครับผมนะมาแป๊บเดียวจริงๆก็เอามาแจกโค้ดให้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนนะครับผมนะอ่าสุ่มได้ห้าดาวตัวดีๆกันด้วยนะนะครับผมนะก็เอาโค้ดไปใส่กันได้เลยนะครับผมนะก็มีที่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะถ้าเกิดเอ่อเข้ามาดูช่องผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผมต่อไปครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะนะครับผมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน